อันนี้เป็นPLATINUMนะ ขัดดี ตัวนี้อาการมาเสียงบี้ดังแปดแปดแปดนะ ก็ผมวัดคร่าวๆในนี้แล้วพวกเฟสพวกนี้ ปกติหมด สาเหตุหลักๆก็ เกณฑ์วอลลุ่มนี่ฝุ่นเข้าสกปรกมาได้ถอดมา นี่ ถอดมาล้างมาทำความสะอาด ฉีดน้ำยาเข้าไป ก็ใช้น้ำยาธรรมดานะ เผื่ออาการง่ายๆเผื่อใครไม่เคยเจอก็จะได้ศึกษาไว้ เครื่องนี้ไม่ยากอะไรดี ลองใส่ เริ่มแรกมาผมไม่ลองเสียงพอดีมันที่จะกลับสภาพเดิมก็ทำไม่ได้แล้ว ตอนนี้ก็เปิดแล้วก็ดังเลย ไฟโปรเทคจะเช็ค ตอนนี้ไฟมันเหลือน้อย ก็ไม่มีอะไรเนาะตัวนี้ก็ เสร็จเพียงเท่านี้ สรุปว่าฝุ่นเข้า วอลลุ่มอย่างเดียว